สวงสร้างพี่น้อง แล้วพี่น้องไล่แล้วแม่ <laughs> น้ำเลิกครับ ว้าวไหลมาแล้วไหลมาแล้วพุ่น ไหลปลาถึงแม่เลิกเลยน้ำเลิกอยู่ เพียงคอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน เอามีสวงสร้างน้ำมาเนี่ย ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ม้วนคักมานี่พี่น้องม้วนม้วน เอาไล่แล้วพี่น้องพี่น้องมีสวงสร้างสองอัน ซ้ายขวา
เกิดผู้หายเป็นเสียใช่ด้วยบาน
ไปไปสู้กันมานี่ <laughs>
โอ้อย่าพุ่นปูอย่าพุ่น
เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเขาแล้วมาดิเขาแล้ว ปิดประตูปิดประตู เอาเขาแล้วเอาหลอดหวยไส้จัดการ เอาปิดประตูแล้วครับวันนี้ บ่เหลียบ่เหลีย โอ้ตำแล้วพะนะ คือคือคืออ๋อพุ่นไหม ฟังพุ่นตำแล้วฟังพุ่นตำแล้ว เอาคือคือมันมันมานี่มัน ประตูเรียบร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดผืนบ่ เยี่ยมน้อยแปดผืนบ่
เงินหมดแล้วอยู่นี่ คนใหญ่กำนันบ่ทันมา
อ๋อแปดเก้าผืนพี่น้องมื้อนี้ โอ้ต่ำทางพุ่นแล้ว คือคือคือ นี่ปลาใหญ่แน่นอนละมื้อนี้ คาดไว้คาดไว้ เอามานี่เคลียร์หนองมานี่เคลียร์หนอง
เราได้ว่า
เอามานี่เคลียร์พื้นที่
เป็นโลพุ่น
โอ้ที่มันต่ำแล้วพี่น้องดัง โอ้ฟังนี่หก พูดทีมงานอยู่ฟังคุณ กำลังเคลียร์ความสะอาด ลำห้วย เคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยก็ หว่านแหตึกปลากัน สิปลาหลายอยู่แต่ว่าติดแต่ว่าน้ำเลิก โอ้หกกับหกพี่น้องหมานึกเอาแล้วมันนี่ มี <laughs> ว่าท่านได้ตึกก็ได้พี่น้องเว้ย มีว่าท่านตึกก็ได้ว่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ลำห้วยทราย หกพี่น้องหก แต่คาดว่าปลาที่เยอะอยู่ หกจักหน่อย
โอ้ยหลายสิเป็นน้ำแล้วคนนี่ตะมึงละเสือเถอะเบิ่ง
ได้แล้วแม่ได้อีกแล้วปลาขัวโอ้โช่วยเลยเอา โอ้ปลาขาวปลายังไงล่ะ เขาสูตรเดีย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บ่ท่านวานกันน้ำไปแล้วสองคนเราได้สองคนแล้ว หมายสวยลำห้วยทราย เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วไปแล้วพื้นหนึ่งแล้ว แหมกระโดดไหมทางนี้บ่กระโดดเด้เฮาเดี๋ยวก็กระโดดทางนี้เนาะ เอาเอาเอาไปเสียวขึ้นก้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ มันมัน
มัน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 
อื้อหือ
ตัวนี้
ขึ้นจ้อๆซับ
สองแล้ว ห่วงไงคนบ่ได้เฮ็ด
บ่เหลียบ่เหลีย เอา ปิดปิดเอาลงเอาลงเอาลง เอาละบัดนี้ เอาแล้วทางนั้น เอาหลอดหวยไส้ โอ้ ติดขวดโคกเลยวะ เด้อสมพรได้แล้วบางช่วงนี่ เฮ้อเฮ้อ
หมูปลาหมูปลา
อุ้ยอุ้ยขึ้นไงแท้เอาแม่
เอาของเก่าเลย
โอ้ยบ่เหลือดอกตัวนี้
เฮาอีกเลย โอ้ย
อ้าวแม่แล้วตัวนี้ปลาดุกนี่มันตัวใหญ่แท้
ดูกันตัวเฮาตัวนี้กับไปดูกันตัวนี้เฮา
ปลาดุกตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปเนี่ยไปเนี่ย
มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว โอ้พญาสมพรมุดแล้ว
ถือปลาแล้วก็ถือปลา เกี่ยวปลาเกี่ยว อันนู้นที่เราเอาปลาแล้ว กันมุด ปลาดุกเอาอย่างเงี้ย
นี่เป็นวันของสมพรแล้วนะฮะ
ลงพอแล้ว โซ่
โอ้ยสองตัวสองแต้มแล้วปลาดุก
นะ อ่า
ปลาดุกสองแต้ม ขาวสูตรสองแต้มโอ้ แซงแล้วแซงแล้ว
เอาเร็วเนี่ยลงมาเอาแท้เร็ว่
แม มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
ลงมาเอาเลยเร็ว ลงมาเอา
มีแต่ผู้เดียวแต่นอมานมื้อนี้
ตัวเอาซะนะ เปิดตัวเนี่ย
อุ้ย
เอาขึ้นหน่อยเด้เอาขึ้นหน่อยเด้
เฮ้ย
หน่อยเด้
กำแล้วแม่
คนนี้กินไว้คนนี้
กำขึ้นมาแล้ว
คนอยากมันออกคนนี้กินไปอีก
เอาโชว์โชว์หน่อย
เออเชื่อหน่อย
โอ้สวยสวย มันมันสามแต้มแล้วพี่น้อง โอ้ตัวเดียวน้อย เอาเอาเอา อืม ตัวน้อยแท้เนาะ เอาเอาเอาน้อยกับปลาคือเขาละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ตัวใหญ่พี่น้อง ไปให้ เล่นกับมันกัน
คือว่านี่
<laughs>
เนี่ยเราสองคืนมัน
สองแต้มพี่น้อง โอ้สู้กันไป
มันเป็นนั่น
เสี้ยนเพิ่มเป็นไดมื้อนี่ ยังคอยมันบ่
อยู่หม้องนี้ละ
คอยก่อนคอยก่อนมาดิ
เออค่อยก่อนเดี๋ยวได้ตัวใหญ่อยู่นี่
โอเค มันมันพี่น้อง
แม่นบ่
มันบ่อนอยู่นี่
อู้ อู้อู้
โอ้ก็ว่าบ่ถึงว่ะ
กลาง
ฮะ แหเจ้าบ่
ปา ด บอนมาคักได้บ่หั่น
ไอ้ตัวบ่แม่นแหนะ
อยู่กลาง
เอาแม่น
แหอยู่นี่มุมนี่
ว่าบ่ถึงดอก
ฟัง ฟังถึงโพดตัวนี้มีแห
ถึงอยู่เด้เนาะโอ้ ว้าว โอ้ยอุ้มขึ้นแล้วใส่ได้ยกดู หลุดเด้โอ้ยบ่น้อยเด้นั่นบ่น้อยเด้นั่น โอ้ยเนาะ สวยสวย มานั่นไป <laughs> เอาพอกำนันหมานอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ยเอาคอขึ้นก้อนหมูเลยบัดนี้ โอ้ งามงามงาม เอาโยกแล้วโยกแล้ว
ไป ผู้ใด
ดูมันตัวน้อยแล้วกำกันเยอะ
ตัวหน่อยก็มัว
ใช่
บ่ตัวน้อย หลอดมาได้จังไดตัวน้อย
ไอ้นะมันหันกันน้อยอยู่นะ
น้ำปู
ตำยืนบ่ เอาละสองตัวตัวนี้ สองตัวสองตัว
ปลาไหนเอา
เอามาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้องหมานมาเนาะเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ไปเอาตัวตำนี่นี่ตัวใหญ่กว่าเปลี่ยนปลาดุกไปเอาตัวตำมาเนี่ย เออเออ เอาเอาเอาโอ้ยตัวงามอยู่เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่นั่นนั่น
ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ
เอาเอาตัวงามงาม มาเก็บกันเอาเอาอีกตัวหนึ่งแล้ว กำสองมือเลยบาดนี่ โอ้ดูว่าตัวนี้โอ้ยสวยเด้สวยสวยสวย
ฮะ
ตัวงามอยู่
มัน
จักแต้มแล้วนี่
นี่แหละแต้มที่สอง
แต้มที่สองปลาดุกสองตัว
ลูกสองตัว
โอเค มันมัน
มันมันค่อยนิ่งแล้ว
อ้ามันสีน้อยครับแก แต้มสามมาแล้วบัดนี้
ออกตายไป
มันหมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วพี่น้องหมดแล้วอุ้ยตัวปน
คอน้อย
งามอยู่ได้ล่ะ เอาไอช่อน
คอน้อยคอน้อย เอา
สามแต้มแล้วพี่น้อง
สามแต้ม
หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ให้หลุ่นไปไงดอน สู้นบ่สู้นบ่
แล้วจังได๋บ่
วันนี้
เออ
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ไปดอนรับตาตั้งแล้วบัด เงี้ย
ของ ไม่
โอ้บ่บ่อนเลยเนาะทางนั้นแหม
บ่ปล่อยเดียวติ
<laughs> อุ้ยงามเท่านี้สวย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  สวยสวยครับ เดี๋ยวนะ โอ้ยปลาโคปลาดุกพญาดอนไปแล้ว
หักยังเอาหลังกู
เอาเอาเอาน้ำเบิ่งเอาไปแล้วไปแล้ว อ๋อสะสมแต้มไปพญาดอนเราหมานอยู่แล้วละ หมานซุมือ อ้าวโอ้งามงาม พี่น้อง เฮ้ยอ้วนตัวนี้ไหม อ้วนอ้วนเลยเว้ยอ้วนกันเถอะ เฮ้ยสวยสวย โอ้ไอชอนไอชอน
ลงน้ำอีกอยู่
หัวมันมีสองตัวนะ
เฮ้ย สองตัวมานะ เอ้ยสองตัวสองตัวมัดไปก้อนมาเนี่ยเอาพอขึ้นพร้อมกันมา พี่น้อง งามครับ ไงเฮี้ยงไงเฮี้ยง โอ้อ้วนเนาะ ปลาขาวน่ะก็ใหญ่ว่ะ ปลาขาวสูตรก็ใหญ่ คุณนายก็ช่างไหมปลาดุกอีก โอ้ตัวนี้อ้วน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  เอ้ยอ้วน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 พี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นภาพ มาลุ้นกันพี่ลุ้นกันพี่น้อง อืมมาลุ้นกันมาลุ้นกัน นี่ใกล้ๆว่านใกล้ๆดังนี่ สิได้ลุ้นบ่เอาความนั่นกันมุดแล้วทางนั้น โอ้ทางนั้นก็มุดว่ะ โอ้โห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 เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา อืม ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน พี่น้อง ลุ้นมาลุ้นมาลุ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วแม่เต็มเต็มเสียเลยพี่น้อง เต็มเสียเต็มเสียเลยบัดเนี่ย เฮ้ยพี่น้อง เบิ่งไว้อยู่ในแอวแม่ อ๋อเบิ่งสองโลละปลาตัวนี้ เฮ้ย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  ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว อืมผุดผุดผุด ตามตามไปดูตามไปดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนักหนักหนัก
หนักปลา หนักปลา เออ โอ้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 ย แม่ เฮ้ยเฮ้ยคุ้มค่ากับการรอคอย แม่เบิ่งโตบักแง่เลยพี่น้องเปิดเปิดเปิด
อ้วนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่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  เอ๊ะจนว่าเหงา
มันเหี่ยมันเก่ามันเจียดมันขาด
โอ
มันคุ้มบ่ได้อีหลี
้ คันคุ้มมันสิหลุดมาเขาจะออก
แม่น ขาดเลย
อ่า บางสองโลแล้วตัวนี้พี่น้อง ใหญ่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  อ๋อ ยังไงเลย เฮ้ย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  สวยสวยเลยไอช่อนไอช่อน พูนหัวเพิ่นปวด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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาเอา เก็บเขาก้นได้บัด เก็บเขาก้อนบัดเอาเอาเอาเข้าไปในอยู่นะหมู แม่เต็มถุงเลยพี่น้อง เอาดินด้วยเหรอ ว่าตาย <laughs> เอาเอาเอาโอเคโอเคมันมัน ห้วยทรายเริ่มมันแล้วพี่น้องเริ่มมัน ตัวละเป็นโลสองโลเริ่มขึ้นแล้ว มันแล้วมันกันทวนหนาแล้ว เอาเลย โอกาสโอกาสบ่มีแล้วใส่เลยใส่เลย สวย เอาพี่น้อง กำลังหมานกำลังได้ แต่ว่าน้ำเลิก เทิงเลิกเทิงตม ปลาคอใหญ่ก็ได้แล้วล่ะ โตเป็นโลสองโลก็มี เอาสู่กันไปผู้อยู่ มันหมานเด้อ เอาเจอกันไหมครับ